โอเคนะครับผมตอนนี้คนดูส่วนใหญ่ถึง 80% นะครับผมเป็นคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง GAz0K นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาดูแล้วได้ความรู้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง GAz0K ด้วยนะครับผมขอบคุณครับเพจที่ผม GAz0K นะครับผมในคลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Pixel Piece กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ Edit เหมยช็อป บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่าย ID เกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่หน้า Discord ของเกม Pixel Piece กันนะครับผมซึ่งหลักๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นแจ้งข่าวสารในเกม Pixel Piece ว่ามันเนี่ยจะเปิดวันไหน เปิดวันที่เท่าไหร่ เปิดตีเท่าไหร่ เปิดช่วงไหนอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าพอเกมเปิดเนี่ยผมก็ทำข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนเกมจะเปิดนะครับแล้วก็มีพวกเรื่องของโค้ดแล้วก็อีเวนต์เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเค มาพูดถึงหัวข้อแรกนะครับผมเกมนี้จะเปิดตอนไหนนะครับผมล่าสุดนะครับผมที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 16 มิถุนายนนะครับทาง dev นะครับผมเขาได้ประกาศนะครับผมช่วงประมาณ 6 โมงเช้านะครับว่าเกมเนี่ยกำลังจะเปิดในอีกเวลานี่นะครับผมก็คือเป็นวันเสาร์ที่ 17 เวลาตี 4:30นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคนที่รอเล่นเนี่ยก็รอไปถ้าใครอยากรอนะครับผมส่วน ถ้าเป็นในเวลาไทยก็ตามนี้เลยนะครับผมเป็นวันที่17 เลยคือทาง Discord เนี่ยมันแปลมาให้แล้วนะครับว่า time zone ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงไหนนะครับผมตามนี้นะครับถ้าคำถามที่ถามว่าพี่ครับเกมเปิดตอนไหนก็วันที่ 17 มิถุนาตี 4:30นะครับผมตามนี้สำหรับเวลาเปิดนะครับแล้วอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมถ้าทุกคนเนี่ยได้มาดูตรง progress log นะครับผมแล้วก็ตรง sneak peek เนี่ยจะสังเกตได้ว่าพวกเรื่องของ combat หรือว่าการต่อสู้ต่างๆนะครับผมเขาได้ยกเครื่องหมดเลยนะครับผมระบบใหม่แทบจะหมดเลยนะครับผมแล้วก็พวก UI UX ต่างๆ ก็แก้ไขหมดเลยนะครับแล้วก็มีพวกผลไม้ใหม่ ระบบตีเจ้าอะไรแบบใหม่นะครับผมมีอาจจะเป็น dungeon ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้ามาหากว่ามีในเปิดจริงเนี่ยมีอะไรที่มันเพิ่มเติมก็จะมาพูดแยกอีกทีหนึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแจ้งข่าวสารอื่นๆก่อนละกันนะครับผมโอเคตามนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูแบบว่ารายละเอียดครบถ้วนว่าแก้ตรงไหนแก้นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆยิบย่อยตรงไหนบ้างเนี่ยก็สามารถเข้า Discord ของ Pixel Piece เนี่ยมาดูตรงห้อง Progress Log ได้นะครับว่ามีอะไรแก้ไขไปบ้างนะครับผมสำหรับคนที่อยากรู้เชิงลึกมากกว่านี้นะครับผมซึ่ง ถามผมว่าที่ผมได้อ่านโดยมันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของแก้บั๊กแล้วก็ปรับสมดุลต่างๆนานานะครับผมแล้วก็เพิ่ม พวกจุดเกาะจุดใหม่เกาะใหม่ผลใหม่อะไรมานี้นะครับผมถ้าเกมอัปเดตผมก็จะมาอัปเดตทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าหลักๆในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งวันที่เปิดอย่างแน่นอน แล้วก็แจ้งอีเวนต์แล้วก็แจ้งโค้ดเบื้องต้นที่หลังจากเกมเปิดก็สามารถใช้ได้กันนะครับผมมาพูดถึงเรื่องโค้ดก่อนนะครับโค้ดนะครับผมที่หลังจากเกมเปิดก็สามารถใช้ได้เลยก็จะมีโค้ดนี้นะครับผม General Release นะครับก็ได้เรื่องของแจ้งเตือนผลปีศาจนะครับ2ชั่วโมง แล้วก็ได้ Spin เผ่านะครับผม 10 นะครับผมตามนี้นะ แล้วก็อีกโค้ดนึงจะเป็นโค้ด release นะครับผมได้โกเนี่ย 10,000นะครับแล้วก็ได้คูณ 2 EXP นะครับผม 30 นาทีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมโค้ด sorry นะครับผมได้เรื่องของโกเนี่ย 10,000 แล้วก็ได้คูณ2 Mastery XP นะครับ 30 นาทีตามนี้นะครับผมถ้าใครที่กังวลว่า หลังจากปิดไปแล้วเนี่ยข้อมูลเก่าที่เราเล่นก่อนหน้าเนี่ยจะหายไหมผมบอกเลยนะครับว่าไม่หายนะครับผมโอเค ตามนี้นะลืมบอกในช่วงเมื่อกี้ก็มาบอกตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็อีเวนต์นะครับผมอีเวนต์เกมเดี๋ยวผมเปิดหน้า Discord เกมสักครู่เอ้ยผมเปิดหน้าเกมสักครู่นะครับโอเคนะครับผมมาพูดถึงอีเวนต์เกมก่อนที่จะเปิดนะครับผมว่ามันมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับผมอีเวนต์ตอนนี้มีแค่อีเวนต์เดียวก็คืออีเวนต์รอเขาดาวเกมนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้นะครับผมคือเราจะต้องออนไลน์ตรงหน้าสกรีนเกมตรงนี้นะครับผมเป็นเวลา 15 นาทีนะครับเราจะได้เรื่องของเลน spin เนี่ย1ชิ้นนะครับผมหรือว่า 1 หมุนนั่นแหละนะครับ แต่ว่านะครับผมถ้าเรานำเพื่อนเข้ามาในเกม หรือว่านำเพื่อนเข้ามาในหน้าเขาดาวตรงนี้เนี่ยเราจะได้ หนึ่งแต้ม spin เนี่ยคนละ 1 แต้มเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเนี่ยออนไลน์ตรงหน้าสกรีนนี้แล้วก็มีเพื่อนตรงด้านขวาตรงเมนูตรงเนี้ยครบ 10 คนใช่ไหมครับมันจะทำให้เรานะครับผมได้ spin ทั้งหมดเนี่ย 11 spin ต่อ 15 นาทีนะครับผมก็คือยิ่งมีเพื่อนเยอะด้านขวาเนี่ยก็จะได้ แต้ม spin ต่อ 15 นาทีเนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครว่างแล้วก็อยากจะแบบว่ามาออนไลน์เอา spin ตอนเกมเปิดก็จะได้หมุนกันนะก็ชวนเพื่อนมา AFK ได้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ย นี่ก็เป็นอีเวนต์หนึ่งนะครับผมก่อนจะเกมจะเปิดนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่ารอเกมไม่ไหวอยากจะ AFK ตั้งไว้รอเล่นตั้งแต่วินาทีแรกตอนเกมเปิดก็มา AFK ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสรุปคร่าวๆนะครับผมเกม Pixel Piece นะครับผมจะเปิดให้เล่นนะครับ วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2023 เวลาตี 4:30นะครับผมแล้วก็ข้อมูล Data เกมทั้งหมดที่เคยปิดไปก่อนหน้านี้ หรือว่าเคยเล่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่รีนะครับผมแล้วก็สามารถใช้โค้ดทั้ง 3 โค้ดที่ผมเขียนไว้ให้ได้ แล้วก็อีเวนต์ในเกมนะครับออนไลน์ทุกๆ 15 นาทีนะครับเราได้ 1 spin ถ้ามีเพื่อนก็ได้เพิ่มอีก 1 spin ต่อคนนะครับผม สรุปคร่าวๆประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแจ้งเฉยๆว่าเกม Pixel Piece นะครับกำลังจะกลับมาเปิดให้เล่นแล้วนั่นเองนะครับผมงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคนะครับผมตอนนี้คนดูส่วนใหญ่ถึง 80%นะครับผมเป็นคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง GAz0K นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเข้ามาดูแล้วได้ความรู้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง GAz0K ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ